ว่าจะถอยทัพแล้ว ท้อแล้วว่าจะถอยทัพแล้ว นี่ มาลุ้นกันตอนจบนี่ เจอแล้วจ้าคาโยฮานจ้า พี่ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ผู้ช่วยก็ได้นะคะ ผู้ช่วยก็ได้นะคะ นี่ show here ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีทุกคนมาพบเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน มาทุกคนตอนนี้ซีซั่นยอดฮิตคือเป็นซีซั่นการเก็บเห็ดนะ ตอนนี้ใครๆเขาก็เข้าป่าเก็บเห็ดนะ แม่จ๋าจะตกเทรนไม่ได้ ก็ต้องเข้าป่ามาเก็บเห็ดบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยหมานเลยมา ปีนี้ 2-3 รอบแล้วออกป่ามาหาเก็บเห็ด ไม่หมานเหมือนเขาเลยโอ้โหเห็นคนอื่นเขาแบบโอ้โหแบกกลับบ้านกันเลยเนาะแม่จ๋าไม่ค่อยเจอเดี๋ยววันนี้เราจะ มาลองหากันดูนะคะ จุดประสงค์หลักคือจะมาหาคาโยฮานนะทุกคนผึ้งหวานตัวใหญ่ๆขาวๆอวบๆเนาะ นะคะจุดประสงค์จะมาหาคาโยฮานนะแต่ไม่รู้วันนี้จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ เอาปากแดงเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อน <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินไปทุกคน ไปเก็บเห็ดกันจ้าดูซิจะมีไหม <sighs> ป่าเห็ดจ้ะป่าเห็ด ได้ยินฮอดรถหวอป่าเห็ดก็มีเสียงหวอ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  มีผู้ชายมาด้วยเด้อ รถหวอเกิดอะไรขึ้นกันเนาะ ไป เรามาล่า เรามาออกล่าเรามาล่าเรามาล่า เยอะเลยหลายชนิดอยู่แต่ก็ ไม่ค่อยจะรู้จักเราจะเก็บเฉพาะที่เรา รู้จักดี <laughs> ที่แม่จ๋ารู้จักดีแล้วก็เก็บไปกินก็จะมีแค่ เห็ดเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัดกับเห็ดคโยฮานเนาะผึ้งหวานนะคโยฮาน เท่านั้นแหละ <laughs> นอกนั้นก็ไม่ได้เก็บ ไปเราไปเก็บกัน เจอแต่หมานเก่าลัดหมานเก่าลัด หมานเก่าลัด นี่ โอ้ ตัวนี้โดนแทะโลม แต่ก็ได้อยู่ โอ้ ตัวนี้ <laughs> โดนทับ โดนทับ หมานแต่เกาลัดแต่พี่น้อง อยากได้ขาวๆ อวบๆ คือเขา เฮ้ย เกาลัด เกาลัด ไม่สมดั่งใจปองสักเท่าไหร่ อยากได้ขาวๆ อวบๆ แต่มาแล้วเจอสิ่งนี้ เราก็ต้องเอาไป จะได้ไม่เสียเที่ยว อร่อยเหมือนกันตัวเนี้ย แต่ที่ไม่อยากได้เท่าไหร่คือ เราพอมีอยู่ที่บ้าน มาช้ากว่าเขา รอยคนตัดคาโยฮาน รอยเขาเพิ่งมาเก็บไป รอยตัดยังใหม่ๆ อยู่ เราก็เลยไม่เจอคาโยฮานเลย <laughs> อุ้ย หัวหลุดหัวหล่อน อันนี้ก็อร่อยนะทุกคน เกาลัดเนี่ย อร่อยเหมือนกัน หัวหลุดหัวหล่อน นี่ แต่ว่าก็ได้อยู่ <laughs> คาโยฮานน่ะ คาโยฮานน้อยนะ ได้อยู่สาม ที่ได้เพราะอะไร มันเพิ่งจะโผล่ เห็นลำไรลำไรหญ้ามันคลุมอยู่หน่อยๆ เลยลอดสายตาเขา ก็เลยเหลือถึงเรา แต่เห็ดอันนี้ก็เยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย แต่แม่จ๋าไม่รู้จักมันเนาะ เยอะเลยเนี่ย มันจะเป็นเหมือนอมเขียวๆ ขี้ม้า เนี่ยกำลังขึ้นอุปุอิปิเต็มไปหมด จะเป็นสีคล้ายๆเขียวขี้ม้าเยอะเลย แต่แม่จ๋าไม่รู้จัก เนี่ย ไหนล่ะ เต็ม รู้จักอยู่ไม่กี่ตัวหรอกแม่จ๋าน่ะ แล้วก็เห็ดพิษที่เจอ นี่ แล้วก็งามดีซะด้วยนะ งามดีซะด้วยนะเขา ก็ได้อยู่ ตัวนี้โบเบ ทิ้งไว้ นี่ แล้วก็ดูสิ่งที่เจอ สิ่งที่ไม่ต้องการ โอ้ นู่น สิ่งที่ไม่ต้องการเจอดีดี พุ้นนะ โอ้โยอยู่ นู่น ให้ดู โอ้ นู่นนะ บานทั่วโลก นู่นนะ นู่นนะ ใหญ่ใหญ่เด้ทุกคน มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้นี่ โอ้ย เป็นตาย้านเนาะ ใหญ่เป็นตาย้านเนาะสู นู่นไหม นู่นไหม <laughs> เป็นตาย้านเนาะ อุ้ย ป๊าด อีหยังสูเบิ่ง พุ้นแหม อู้ คักแน่เนาะ ไอสิ่งที่ไม่ต้องการนี่คักแน่มากๆ คักแท้ คักอีหลี ไม่ต้องการนี่คักอีหลี ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า เต็มไม้เต็มมือ คนถือตะกร้าเดินหนีไปแล้ว อ่ะ ได้ไข่โยฮานดอกหนึ่ง ได้คอยโยฮานกับเขาดอกหนึ่ง เอ้า ได้เหมือนกันนี่ นี่ ผู้ช่วยก็ได้นะคะ ผู้ช่วยก็ได้นะคะ นี่ Show here. Down. Yeah, stop, stop, stop. นี่ ผู้ช่วยก็ได้ <laughs> ว่าจะถอยทัพแล้ว ท้อแล้ว ว่าจะถอยทัพแล้ว นี่ มาลุ้นกันตอนจบนี่ เจอแล้วจ้า ไข่โยฮานจ้า พี่ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ประสบความสำเร็จ กำลังจะกลับบ้านแล้ว ดู รอยคุ้ยๆ นี่ รอยกวางนะทุกคนเนี่ย ที่ดินเป็นขุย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  รอยคุ้ย หญ้าเป็นขุยเนี่ย โอ้ อันนี้ เวิ้งนี้ เห็ดผึ้งเกาลัด ค่อนข้างจะแก่แล้วก็ปล่อยเขาไว้ เนี่ย นี่ อันนี้แบบว่าอยู่เป็นคู่เลย เนี่ย แก่แล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้นี่แหละ เนี่ย ให้เขาขึ้นปีต่อไป นี่ นี่ รายล้อมด้วยเห็ดผึ้งเกาลัด นี่ ที่ได้วันนี้เท่านี้แหละทุกคน ได้แต่เกาลัด ได้แต่เห็ดเกาลัด โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราต้องถอยทัพกันก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไว้ตั้งหลักกันใหม่นะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคน เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาหากันอีก ไม่ยอมแพ้นะ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะมาหากันอีกเนาะ วันนี้ได้เท่านี้ เอาไปแกงก่อน โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย